ฝากดวงใจที่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแม้เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึง ลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพระสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ว่าจะมาใส่ปุ๋ยข้าวครับวันนี้ แต่มาดูแล้วข้าวมันงามเกินใส่ไม่ได้แล้ว ข้าวงามเกินแล้วครับ ข้าวงามเกินแล้ว ว่าจะมาใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายผสมปุ๋ยมาอย่างดี นาเกือบ4 ไร่เพิ่งใส่ไป90 กิโลนะครับ ปรากฏว่ามันงามเกินแล้วตอนนี้นะ เอายังไงดี ใส่หรือไม่ใส่ มาถึงแล้วก็ต้องใส่นะใส่บางๆไปก่อน ครับ ต้นกำลังสวยแล้วครับใบกำลังงามช่วงนี้ กลมแล้วครับใกล้จะออกแล้วใกล้จะออกรวงแล้วนะครับ ท้องอ่อนๆแล้วช่วงนี้ กข.แม่โจ้2นะครับท้องอ่อนๆแล้ว สวยงามมากครับปีนี้ มาอัพให้ดูนะครับ ครับสวัสดีครับ